ช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่ เราต้องหนีน้ำท่วม ต้องทิ้งบ้านไปเช่าที่อยู่ใหม่แถวแถวนครปฐม เพราะมีญาติเราแถวนั้นช่วยหาให้ กว่าจะหาบ้านได้ก็ลำบากน่าดู เพราะใครๆต่างก็เดือดร้อนกันทั้งนั้น แม้เราจะไม่ชอบบ้านที่หาได้นัก แต่ก็ยังดีกว่าจะต้องนอนในน้ำ หรือระแวงว่าจะจมน้ำตายเข้าสักวัน บ้านที่เราเช่าตอนนั้น คล้ายอาคารพาณิชย์สามชั้น มีดาดฟ้าอยู่ข้างบนสุด ภายนอกดูเก่ามาก สีลอกล่อน ไม่ได้รับการดูแล หน้าต่างชั้นบนเป็นบานเกล็ดมัวซัวไม่ได้ขัด สภาพรอบข้างมีอาคารเก่าคล้ายๆกันตั้งเรียงกันไปหมด แต่ชั้นหนึ่งของตึกเป็นร้านค้าขายของชำ ส่วนชั้นสองมีคนอยู่อยู่แล้ว เราเลยต้องไปอยู่บนชั้นสาม ภายนอกตึกเก่ายังไง ภายในก็เก่าแบบนั้น บันไดที่ทุกคนใช้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เวลามีคนเดินลงมาเห็นแค่เงา ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ส่วนห้องของเรามีแค่เตียงกับโต๊ะเครื่องแป้ง และตู้เสื้อผ้าเล็กๆหนึ่งหลัง บานเกล็ดที่เห็นตอนมาดูบ้านครั้งแรก อยู่เหนือหัวเตียง เราพยายามจะเช็ด แต่มันก็ไม่ได้สะอาดขึ้นเท่าไหร่ ทุกวันที่อยู่ที่นั่น เราใช้ชีวิตเพื่อรอน้ำลดเท่านั้น มีบางครั้งที่ออกไปเดินเล่นบนดาดฟ้า แต่พอมันร้อนเลยต้องไปตอนเย็น ตอนที่พระอาทิตย์ใกล้ตก หรือตอนมืดไปแล้วเท่านั้น เมื่อไม่มีแสง ตึกทั้งหลังจะยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม เพราะชั้นหนึ่งแทบไม่มีลูกค้า ชั้นสองก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าคนอยู่ เหมือนมีแค่เราคนเดียวที่ยังอยู่นอกห้องในช่วงเวลาแบบนี้ บางครั้งเวลาเรายืนมองออกไป เมื่อเห็นหน้าต่างห้องของตึกที่ติดกัน เขาได้เปิดบานเกล็ดทิ้งเอาไว้ แต่ไม่เคยเห็นคนอยู่อาศัย ก็สงสัยว่าปล่อยทิ้งเอาไว้ทำไมเฉยๆ แต่เราก็ไม่กล้าดูนาน เพราะมองไปนานๆก็ดูหลอนดีเหมือนกัน ตอนอยู่แรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย เจ้าของตึกถึงจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้มาจุนจ้าน คนเช่าชั้นสองก็อยู่แบบเงียบๆมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง เราเริ่มได้ยินเสียงบนดาดฟ้าช่วงเที่ยงคืนของทุกคืน มีเสียงดังตุบ เหมือนของตก และดังคืนหนึ่งหลายครั้ง พอตอนกลางวัน เราเลยขึ้นไปดูว่ามันมีอะไรที่ตกหล่นได้บ้าง เราก็จับมาวางกับพื้นทั้งหมด ทั้งท่อนไม้ ท่อนเหล็ก ถังสี คืนนั้นไม่มีเสียงของตกอีก แต่เป็นเสียงคนเดินแทน ก็น่าจะเป็นชั้นสองนั่นแหละที่ขึ้นมาเดินเล่น แม้ก่อนหน้านั้นจะไม่เคยมาเลยก็ตาม แต่ช่วงนี้คงเบื่อ เลยอยากจะทำอะไรแบบเราบ้าง เราเลยข่มความไม่พอใจที่เขาเดินเสียงดังเอาไว้ แล้วพยายามนอนให้หลับในทุกๆคืน ต่อมามีเสียงเคาะบานเกล็ดเราจนเราสะดุ้งตื่น แต่ชั้นสามไม่มีระเบียง ใครก็ไม่สามารถมายืนเหนือหัวเราแล้วเคาะได้ นอกจากจะโรยตัวลงมาจากหลังคา หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเหาะเอา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทั้งสองอย่าง เราคิดว่าจะแมลงหรือนก ไม่งั้นก็เป็นไอ้ตึกตรงข้ามมันโยนอะไรมาใส่แน่ๆ การถูกรบกวนในตอนกลางคืนติดต่อกัน บางคืนก็ทั้งเสียงเดิน เสียงเคาะบานเกล็ด แล้วยังรู้สึกเหมือนมีคนมาแอบดูเราตอนหลับอีกต่างหาก มันทำให้เรานอนไม่ลงจนเครียดสะสมเรื่อยๆ หรือไอ้ตึกข้างๆมันโรคจิตหรือเปล่า เห็นเราเป็นผู้หญิงเลยจะมาแอบดู แอบส่องชีวิตประจำวันเรา พอเอาเข้าจริงๆ ก็ปีนข้ามมาได้ไม่ยากเท่าไหร่ วันต่อมาเราขึ้นมาเดินเล่นบนดาดฟ้าตอนค่ำ เผื่อจะเจอคนที่ชั้นสอง จะได้เตือนเรื่องชอบทำเสียงดังสักหน่อย มีมารยาทกันบ้างก็ดีนะ ระหว่างที่เดินวนไปวนมาคิดเรื่องคนชั้นสอง ก็แอบส่องตึกตรงข้ามไปด้วย เห็นบานเกล็ดยังเปิดทิ้งเอาไว้เหมือนเดิม แต่ไม่มีคนอยู่ ทุกอย่างดูสกปรกกว่าตึกนี้ซะอีก ทำให้มองไม่ค่อยออกว่าข้างในมีอะไร อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีคนแอบมองมาทางหางตา เราหันกลับไปมองเมื่อรู้สึกว่ามีคนอื่นอยู่ด้วย มีผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาบนดาดฟ้าจริงๆ แต่ไม่ใช่ผู้เช่าชั้นสอง เพราะคนนั้นเป็นผู้ชายอยู่คนเดียว พอเราหันไปอีกทีเธอก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เฮ้ย หายไปไหนไวขนาดนั้นวะเนี่ย เสียงเปิดประตูก็ไม่มี เสียงเดินก็ไม่ได้ยิน มีแค่ลมพัดวูบผ่านตัวไป แล้วเธอก็หายไปเลย ส่วนเรายืนขนลุกเพราะเผลอคิดไปว่า เหมือนโดนผีหลอกไม่มีผิด โอ้ยตายห่าแล้ว ถ้าบ้านนี้มีผี แล้วก็ไม่รู้ต้องอยู่ไปอีกนานแค่ไหน กว่าน้ำจะลด แบบนี้ต้องตายแน่ๆเลย เรารีบลงมาจากดาดฟ้า สวนกับผู้ชายที่อยู่ชั้นสอง เลยถือโอกาสบอกว่าถ้าขึ้นมาเดินเล่น ขอให้พี่ลดเสียงลงหน่อย แต่พี่เขาก็มองเราแบบงงๆ แล้วบอกว่าเขาไม่เคยขึ้นไปเลยสักครั้ง แต่ได้ยินเสียงดังตึงตังเหมือนกัน เลยจะขึ้นมาเตือนเราว่าอย่าทำเสียงดังมาก มันสะเทือนลงมาถึงชั้นของเรา ทีนี้มองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้ว ต่างคนเลยต่างกลับห้องตัวเอง คือเราเพิ่งจะขึ้นไปบนดาดฟ้าในรอบอาทิตย์ ทั้งที่เสียงมันดังมาก่อนหน้านั้น คนทำเสียงดังต้องไม่ใช่เราแน่นอน และถ้าเสียงนั้นไม่ใช่พี่เขา ถ้าอย่างนั้นใครอยู่บนดาดฟ้ากันแน่ พอตกกลางคืนมันเป็นคืนที่เราลุ้นสุดๆลุ้นยิ่งกว่าตอนน้ำท่วมบ้านอีก เราตื่นเต็มตาเพื่อรอฟังเสียงบนดาดฟ้า แล้วมันก็มีเสียงดังตึ้ง เหมือนของตกกระแทกพื้นขึ้นมาจริงๆ ต่อด้วยเสียงเคาะบานเกล็ด ปกติมันจะดังแค่ครั้งสองครั้งแต่คราวนี้มันดังติดๆกันจนเราไม่กล้านอน เรานั่งหันข้างให้หน้าต่าง ขยับมาจนเกือบสุดปลายเตียงไม่กล้าหันไปมองตามเสียง แต่รู้สึกได้ว่ามีสายตาจ้องมองผ่านช่องบานเกล็ดมัวๆนั่นเหมือนที่เราเคยรู้สึกมาก่อน เสียงเคาะมาอีกแล้ว เราหันไปแค่เล็กน้อยแต่พอเคาะอีกครั้ง เราหันไปจ้องตรงๆไม่มีอะไรผิดแปลก ไม่มีเงาคนไม่มีตัวแมลงใดๆความกลัวของเราเลยลดลง เรารวบรวมความกล้าขยับเข้าไปใกล้หัวเตียง นั่งคุกเข่าแล้วโน้มตัวไปดูว่า เสียงมันมาจากไหนกันแน่ เราเอาหน้าแนบบานเกล็ดเพื่อจะมองลอดช่องว่างที่เปิดเอาไว้ แต่อยู่ๆก็มีหน้าผู้หญิงโผล่มาจากข้างล่าง ดวงตาเหลือกถลนสีขาวจ้องกลับมาในระยะประชิด มีแค่บานเกล็ดที่กั้นเรากับผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ ยังไม่ทันหายตกใจเขาก็แลบลิ้นออกมาจะเลียมาที่หน้าเรา เราร้องกรีดวิ่งลงจากเตียงแล้วเปิดประตูออกไปข้างนอกก่อนจะซอยเท้าลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปกรีดร้องไปด้วย พี่ที่อยู่ชั้นสองเปิดไฟออกมานอกห้อง แล้วถามเราว่าเป็นอะไรกรีดทำไม เราตั้งสติกำลังจะเล่าให้พี่เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นว่ามีผู้หญิงผูกคอตัวห้อยแกว่งไปแกว่งมาอยู่ในห้องพี่เขา เรากรีดหนักกว่าเดิม หันไปบอกพี่ชั้นสองให้ช่วยด้วยแต่พี่เขาดันพูดกับเราว่า ให้มันเอาเงินมาคืนกูด้วย
ให้มันเอาเงินมาคืนกูด้วย
เราเหมือนหน้ามืดหัวใจจะวายแต่เราก็พยายามวิ่งหน้าตั้งลงไปถึงชั้นล่างแล้วเปิดประตูร้านค้าเขย่าประตูถีบกำแพงทำทุกอย่างเพื่อจะออกไปจากตึกนี้ให้เร็วที่สุด เจ๊เจ้าของร้านตื่นขึ้นเพราะเสียงโวยวายของเราและเตรียมจะด่าแต่พอเราบอกว่าตึกนี้มีผีเขาก็นิ่งและพยายามจะบอกให้เราใจเย็นลง มีอะไรมาคุยกันก่อน แต่เราไม่เย็นแล้ว เรายืนยันจะย้ายออกตั้งแต่คืนนี้ใครจะไปอยู่ต่ออีกเจอมาสักขนาดนั้น คืนนั้นเราออกไปหาโรงแรมนอนแต่ก็เต็มไปหมด จึงไปรอที่ร้านสะดวกซื้อและโทรให้เพื่อนมารับ เช้าอีกวันเรามาเก็บของ พอเก็บของเสร็จขณะที่เดินออกมา ก็มาเจอพี่ชั้นสองเดินสวนเข้ามาพอดี พี่เขาเลยถามว่า อ้าวจะไปแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้น เราก็งงๆเลยเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เขาฟัง พี่เขาทำหน้าเครียดแป๊บหนึ่งแล้วบอกเราว่าอืมเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะ พี่เขาบอกว่าเมื่อคืนพี่เขาไม่ได้อยู่ที่ห้องนะ เลยไม่รู้ว่าเราเจอใครเมื่อคืน แล้วเรื่องผีผู้หญิงผูกคอตายที่เห็น เขาคือเจ้าของตึกที่ติดกันนี่แหละ ที่เขาผูกคอตายก็เพราะเจ้าของตึกที่เราอยู่ดันไปติดหนี้แกแล้วไม่ยอมคืนเงิน ไปแจ้งความก็แล้ว ทวงเช้าทวงเย็นก็แล้ว สุดท้ายก็ไม่คืน แกเลยเครียดบวกกับแค้นมาก เลยข้ามตึกมาผูกคอตายที่ตึกนี้ เพื่อเป็นการแก้แค้น และมันก็เป็นการแก้แค้นที่ได้ผล เพราะหลังจากนั้น อีเจลูกหนี้ก็หลอนทุกวัน โดนผีเจ้าหนี้มาหลอกตลอด จะขายตึกทิ้งก็ไม่มีใครมาซื้อต่อ พอปล่อยเช่าก็อยู่กันได้ไม่นาน และช่วงหลังๆนี้ก็เห็นเจลูกหนี้ไปพบจิตแพทย์แล้วด้วย ส่วนพี่ที่อยู่ได้เพราะพี่ไม่กลัวผี และก็ไม่เคยเจออะไรที่นี่ด้วย และอีกอย่างค่าเช่าก็ถูกเหมือนอยู่ฟรี นี่ก็ได้แต่ภาวนาในใจว่า เจ๊อย่าเครียดผูกคอตายตามไปล่ะ เสียดายค่าเช่า หลังจากได้ฟังเรื่องทั้งหมด ก็แอบเกลียดอีเจนี่อยู่ในใจเหมือนกัน แต่คิดไปคิดมา ตอนนี้เจ๊เขาคงกำลังชดใช้หนี้ของเขาอยู่แน่ๆ และเป็นหนี้ก้อนโตเสียด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องเจอดีช่วงน้ำท่วม คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ และถ้าหากชอบเนื้อหาของช่องเรื่องเล่าก่อนเข้านอน ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ